เผลอเมื่อใดถูกซิว ไม่ใช่ฉันหิวแต่ไร้ป้ายชี้แจง แฟนใครไม่มีป้ายแขวนคอ รูปหล่อเหมือนพระเอกสมบัติ ท่าทางคงจะเก่งกอดรัด เจ้าชู้รอบจัดรอชะมัดแฟนใคร แฟนใครไม่ อ้ายคันจมูก คุณหมูหนูคุณน้ำมนต์ค่ะ คุณน้องพันท้ายค่ะ คุณยายานคุณเอกอภิญญาค่ะ คุณจิตติมานะคะ คุณพรนันทวงศ์ค่ะ คุณรมพร คุณกรุณาคุณซาร่านะคะ คุณสำอางสวัสดีค่ะ ขออนุญาตกินแป๊บหนึ่งนะคะ คุณณัฐาคุณป้าก้านค่ะ คุณคำใบ สาวๆมาเยอะเนาะ เห็นรูปปกไลฟ์หรือเปล่าคะเลยรีบมา โอ้โห สนใจจิมป๋องกันหรือเปล่า มาใหม่ค่ะ มาใหม่ค่ะ มาขายจิมป๋องกันต่อ จิมป๋องไหมครับ จิมป๋อง <laughs> โอ้ยรับไม่ได้ อันนี้โดนยิงจริงๆค่ะ อันนี้โดนยิงจริงๆ เพราะว่า สวัสดีค่ะน้องพิมพ์ วันนี้น้องพิมพ์มาเป็นคนแรก ขออนุญาตกระแดะแป๊บนะน้องนะ คุณน้ำมนต์สวัสดีค่ะ ลิปสติกมัน <laughs> อยู่จีมันเหลืออย่างนี้แล้ว ต้องใช้วิธีนี้ค่ะ คุณสุทองค่ะ สาบานต่อหน้าหลวงพ่อ สองคนดังถูกเทียนที่ก่อ ขอพรจากองค์หลวงพ่อ ปานขอความรักยั่งยืน เพลิดเพลินคือเดินด้วยกัน แทะไหมฝันรถไต่ถัง หยอกเย้าบนชิงช้าสวรรค์ เจ้าไปเรียน โรงเรียนเสริมสวยในกรุงไทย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  เจ้าไปเรียน โรงเรียนเสริมสวยในกรุง กลับมาบ้านนาท้องทุ่ง ฟุ้งไปหมดทั้งกายแถมยังมากับชายใครก็ไม่รู้พี่ได้เพียงแอบดู ใจหูหาย เห็นเดินคอ คู่นาง ลิปสติกกูก็ <laughs> ไม่เหลือละ เห็นเดินคอคู่นางไม่ห่างกายคงเป็นชายที่ไม่ชื่นชมนิยมรักใครใจปรองทะระดำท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 าราทัตตับทำทำ คุณน้องพันท้ายคุณจิติมาค่ะคุณสมบูรณ์นะคะคุณจรวรรณคุณ พรนันทวงศ์กินอาหารเช้าด้วยกันค่ะที่จริงดิฉันกินมาม่าแกงเหลืองไปแล้ว <laughs> แต่ต้องลอกกาแฟหน่อยนะคะคุณสุดารัตน์ค่ะคุณสำอางนะคะสวัสดีค่ะ คุณเจ้าโอคุณรวมพรค่ะเมื่อใดถูกซิว ไม่ใช่ฉันหิวแต่ไร้ป้ายชี้แจง แฟนใครไม่มีป้ายแขวนคอ รูปหล่อเหมือนพระเอกสมบัติ ท่าทางคงจะเก่งกอดรัดเจ้าชู้รอบจัดรอชะมัดแฟนใคร แฟนใครไม่อายคันจมูก <coughs> ไม่ใช่ โอ้ย ใช่ไหมเนี่ย ท็อปแชทไม่ใช่สิ ขอเปลี่ยนไปเป็นการใช้งานนี้ สู่125โอเคไหม ปุ๊บปุ๊บ